สวัสดีครับ ในการเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะมาดูแหล่งข้อมูลที่พิเศษมากๆครับ ไม่ใช่บทความวิจัย ไม่ใช่หนังสือทั้งเล่ม แต่เป็นพาดหัวข่าวแค่ประโยคเดียว จากรายการข่าวทุบโต๊ะข่าวของอมรินทร์ทีวี
น่าสนใจมากเลยค่ะ
พาดหัวข่าวที่ว่าก็คือ จัดหนัก เอฟ สิบหก หย่อนไข่บอมฐานเขมรยับ รีคอนยึดคืนบ้านสามหลัง แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงพลังของมันแล้วนะครับ แม้จะสั้นนิดเดียว แต่ประโยคนี้มันอัดแน่นไปด้วยวิธีการเล่าเรื่องและก็นัยยะที่น่าสนใจมาก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาถอดรหัสกันครับ ว่าพาดหัวข่าวนี้กำลังบอกอะไรเรา แล้วที่สำคัญกว่านั้น มันสะท้อนวิธีคิดและวิธีการสื่อสารเรื่องความมั่นคงในบ้านเรายังไง
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเรามองพาดหัวข่าวเป็นแค่สรุปย่อ แต่จริง ๆ แล้วมันคือส่วนที่ทรงพลังที่สุดของการสื่อสารเลย มันเหมือนเป็นหัวหอกที่ต้องพุ่งไปปะทะกับความรู้สึกของคนรับสารให้ได้ภายในไม่กี่วิ
อือฮึ
ซึ่งพาดหัวข่าวนี้ทำหน้าที่นั้นได้แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ มันถูกสร้างมาเพื่อดึงดูดความสนใจแล้วก็สร้างอารมณ์ร่วมได้ทันที ก่อนที่สมองส่วนเหตุผลของเราจะเริ่มทำงานด้วยซ้ำไป
จริงครับ มันกระแทกเข้ามาเลย งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่คำแรกที่กระแทกเข้ามาแรงที่สุดเลยดีกว่า คำว่าจัดหนัก คำนี้มันโดดออกมาจากภาษาข่าวปกติที่เราคุ้นเคยมากเลยนะครับ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ มองว่าการเลือกใช้คำที่ไม่เป็นทางการแบบนี้มันมีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่คะ
เป้าหมายหลักเลยนะคะ มีอยู่ สองถึงสาม อย่าง อย่างแรกสุดเลยคือเรื่องการเข้าถึงค่ะ การใช้ภาษาพูดอย่างจัดหนักเนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ข่าวที่ดูเครียด แล้วก็ไกลตัวอย่างเรื่องความขัดแย้งชายแดน กลายเป็นเรื่องที่ย่อยง่าย แล้วก็รู้สึกใกล้ชิดขึ้นมาทันที
อ๋อ
มันเปลี่ยนโทนจากการรายงานข่าวที่เป็นทางการ ให้กลายเป็นเหมือนเพื่อนกำลังเล่าเรื่องตื่นเต้นให้ฟัง ซึ่งมันช่วยทลายกำแพงระหว่างสื่อกับผู้ชมทำให้คนดูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวได้ง่ายขึ้น
เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่กองทัพกำลังปฏิบัติการ แต่เป็นพวกเรานี่แหละที่กำลังจัดหนักพวกเขาอยู่ เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันหรือ in group ทันทีเลย และนั่นก็นำไปสู่เป้าหมายที่ สอง ที่สำคัญมาก ก็คือการตีกรอบหรือ framing ให้กับเหตุการณ์นี้
ตีกรอบยังไงครับ
คำว่าจัดหนัก มันไม่ได้แค่บอกว่าการกระทำนั้นรุนแรงนะคะ แต่มันสื่อเป็นนัยว่าการกระทำนั้นสมเหตุสมผลและสาสม เป็นการตอบโต้ที่อีกฝ่ายสมควรจะได้รับแล้ว โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเลยว่าเรื่องราวก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ครับ
การเลือกใช้คำนี้คำเดียว มันสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝ่ายเราไปแล้วกว่าครึ่งในใจของผู้ชมเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็น่ากลัวนิดๆนะครับว่าแค่การเลือกใช้คำไม่กี่คำก็ชี้นำอารมณ์เราได้ขนาดนี้ ซึ่งมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกเมื่อเราดูวลีถัดมาหย่อนไข่บอม อันนี้ก็เป็นศัพท์แสลงที่ได้ยินกันบ่อย แต่การที่สื่อหลักเลือกหยิบมาใช้ แทนคำตรงๆอย่างทิ้งระเบิด มันสร้างความแตกต่างในความรู้สึกมากน้อยแค่ไหนคะ
แตกต่างกันมหาศาลเลยค่ะคำว่าทิ้งระเบิด หรือโจมตีทางอากาศเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นกลาง มันสื่อถึงภาพความเป็นจริงที่รุนแรง การทำลายล้าง
ครับ
แต่คำว่าหย่อนไข่บอม เป็นการใช้ภาษาเพื่อลดทอนความน่ากลัวของสงครามลงอย่างมีนัยสำคัญ หรือที่เราเรียกว่า emotional distancing อะค่ะ มันเปลี่ยนภาพปฏิบัติการทางทหารที่อันตรายแล้วก็อาจจะฆ่าชีวิตคน ให้กลายเป็นภาพที่ดูง่ายดายเหมือนกันหย่อนของลงไปเฉยๆ
จริงด้วยครับ ฟังแล้วเหมือนในเกมคอมพิวเตอร์เลย ที่เราแค่กดปุ่มเดียว แล้วก็มีของตกลงไป ไม่ได้นึกถึงภาพความเสียหายหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ เลย
นั่นคือเป้าหมายของมันเลยค่ะ การใช้คำว่าไข่ก็ยิ่งเสริมภาพนั้นเข้าไปอีก ทำให้ระเบิดที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง กลายเป็นของชิ้นเล็กๆ ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ กลยุทธ์ทางภาษานี้สำคัญมากในการรักษาการสนับสนุนจากสาธารณชนในสถานการณ์ความขัดแย้ง เพราะมันทำให้การกระทำของฝ่ายเราดูเหนือกว่า ควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็ไม่ดูโหดร้ายทารุณจนเกินไปในสายตาของคนในชาติเดียวกันค่ะ
สุดยอดเลยครับ แค่สองวลีแรกก็เป็นการทำงานกับจิตวิทยาคนดูล้วนๆเลย ทีนี้พาดหัวมันไม่ได้มีแค่คำแสลงนะครับ มันมีข้อมูลที่เจาะจงมากๆอยู่ด้วย โดยเฉพาะชื่อยุทโธปกรณ์ มันไม่ได้บอกแค่ว่าเครื่องบินรบ แต่ระบุชัดเจนเลยว่าเป็น เอฟ สิบหก ทำไมต้องเจาะจงขนาดนั้นครับ
การระบุชื่อ เอฟ สิบหก คือการส่งสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากค่ะ สำหรับคนไทย เอฟ สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันเป็นภาพแทนของความทันสมัย ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และแสนยานุภาพของกองทัพอากาศไทย
อ๋อ มันคือของดีที่เรามี
ใช่ค่ะ การบอกชื่อรุ่นนี้ออกมาตรงๆ จึงไม่ใช่การรายงานข้อเท็จจริง แต่มันคือการประกาศศักดาไปในตัวว่าการตอบโต้ครั้งนี้เราเอาจริงนะ แล้วเราก็ใช้ยุทโธปกรณ์ระดับสูง มันช่วยสร้างความรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ภาคภูมิใจให้กับคนในชาติได้ทันที
เหมือนเป็นการโชว์ของเลยนะครับว่าเรามีดีอะไร และมันก็ไปเสริมกับผลลัพธ์ที่บอกว่าฐานเขมรยับได้พอดี คือใช้ของดี ผลลัพธ์ก็คืออีกฝ่ายพังพินาศ ซึ่งคำว่ายับนี่ก็สั้นๆ แต่เห็นภาพชัดมาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันไม่ได้มีแค่กำลังทางอากาศอย่างเดียว พาดหัวยังบอกว่ามี recon ด้วย คำนี้ก็เป็นอีกคำที่มีน้ำหนักเฉพาะตัวในสังคมไทยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ การใส่คำว่า Recon เข้ามานี่ฉลาดมาก Recon หรือหน่วยรบพิเศษลาดตระเวนของนาวิกโยธินเนี่ย เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะหน่วยรบที่เก่งที่สุดหน่วยหนึ่งของไทยเลย
ครับ ภาพลักษณ์เขาจะดูทรหดมาก
ใช่ค่ะ ภาพลักษณ์ของพวกเขาก็คือความทรหด ความเก่งกาจ การปฏิบัติภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญ การใส่ชื่อหน่วยนี้เข้ามาจึงเป็นการเสริมเรื่องเล่าให้สมบูรณ์ จากภาพสงครามไฮเทคบนฟ้า ก็ดึงลงมาสู่ภาพของฮีโร่ภาคพื้นดิน ที่มีความสามารถสูงแล้วก็จับต้องได้ เป็นการบอกว่าเราเก่งทั้งบนฟ้าและบนดินค่ะ
พอเอา เอฟ สิบหก กับ Recon มารวมกัน มันเลยกลายเป็นภาพของปฏิบัติการที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ มีทั้งเทคโนโลยีที่เหนือกว่า แล้วก็กำลังพลที่ยอดเยี่ยม แล้วผลลัพธ์ของปฏิบัติการภาคพื้นดินที่พาดหัวบอกก็คือ ยึดคืนบ้านสามหลัง จุดนี้ผมว่าน่าสนใจมาก คือสเกลมันต่างจากการบอมฐานทัพจนยับแบบคนละเรื่องเลยทำไมต้องใส่รายละเอียดที่ดูเล็กน้อยอย่างบ้านสามหลังเข้ามาด้วยครับ
นี่คือหัวใจของการสร้างเรื่องเล่าที่จับใจคนเลยค่ะ การโจมตีทางอากาศจนฐานทัพยับ มันเป็นชัยชนะที่เป็นนามธรรม เราเห็นภาพความเสียหาย แต่เราไม่รู้สึกเป็นเจ้าของมันโดยตรง
อือหือ
แต่การยึดคืนบ้านสามหลัง แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่มันทำให้ชัยชนะกลายเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้แล้วก็วัดผลได้ทันที
อ๋อ เข้าใจละ มันให้ความรู้สึกว่าเราไม่ได้แค่ไปทำลายของเขา แต่เราได้ของเราคืนมาด้วย มันให้ความรู้สึกที่เป็นส่วนตัวแล้วก็มีอารมณ์ร่วมมากกว่า
ถูกต้องค่ะ มันสร้างสมดุลให้กับข่าว จากภาพการทำลายล้างที่รุนแรง มาสู่ภาพของความสำเร็จเล็กๆ ที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก มันคือการบอกว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเรา มีความหมาย และทหารของเราสามารถนำมันกลับคืนมาได้ การได้คืนมาแม้เพียงสามหลัง ก็คือชัยชนะที่สมบูรณ์ในตัวเอง มันสร้างขวัญและกำลังใจได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของสื่อบ้านเราหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเรื่องปกติที่เห็นได้ทั่วไปในสถานการณ์ความขัดแย้ง
เป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันทั่วโลกค่ะ แต่รูปแบบแล้วก็รสชาติจะต่างกันไปตามวัฒนธรรม สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเราลองเปรียบเทียบดูสมมุติว่าเหตุการณ์เดียวกันนี้ถูกรายงานโดยสำนักข่าวต่างประเทศที่เป็นกลางอย่างรอยเตอร์หรือ เอ พี
ครับ
พาดหัวของเขาอาจจะออกมาเป็นแนวๆว่า ความตึงเครียดชายแดนปะทุกองทัพอากาศไทยโจมตีหลังการปะทะอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ความรู้สึกต่างกันคนละโลกเลยนะครับ ของเรานี่เหมือนหนังแอคชั่นเลย แต่แบบหลังนี่เหมือนรายงานเอกสารราชการเลย
ใช่ค่ะ แบบหลังมันจะมีความเป็นกลางแห้งๆ บอกเล่าข้อเท็จจริงโดยไม่ใส่อารมณ์ ไม่ตัดสินว่าใครถูกใครผิด ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่า พาดหัวข่าวของทบโต๊ะข่าวที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่นี้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อรายงานสถานการณ์อย่างเป็นกลาง แต่มีเป้าหมายเพื่อสร้างเรื่องเล่าที่ทรงพลังสำหรับผู้ชมในประเทศโดยเฉพาะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วเหมือนกับว่า คนเขียนพาดหัวกำลังเล่านิยายสั้นๆ ให้เราฟังเลยนะครับ มีฮีโร่คือฝ่ายไทย มีอาวุธวิเศษคือ เอฟ สิบหก มีหน่วยรบคู่ใจคือรีคอน ไปปราบผู้ร้ายคือฐานเขมรยับ แล้วก็ได้สมบัติของเราคือบ้านสามหลัง ทั้งหมดนี้ในประโยคเดียว มันคือการจงใจสร้างเรื่องเล่าแบบนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเล่าแห่งชัยชนะ หรือ victory narrative ที่จบในตัวเองภายในประโยคเดียว มันย่อยง่าย ตอบสนองต่อความรู้สึกพื้นฐานของคนดูที่ต้องการเห็นฝ่ายตัวเองเป็นผู้ชนะ และที่สำคัญคือมันช่วยลดความซับซ้อนของสถานการณ์จริงลง
อืม
ความขัดแย้งระหว่างประเทศมันมีรายละเอียด มีเหตุปัจจัยมากมาย แต่เรื่องเล่านี้ตัดทุกอย่างทิ้งไป เหลือแค่เราชนะพวกเขาแพ้ ซึ่งเป็นสารที่ทรงพลังมากในยามที่คนในชาติกำลังรู้สึกไม่มั่นคงค่ะ
แต่มันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยว่า เรื่องเล่าแห่งชัยชนะที่สมบูรณ์แบบนี้ มันกำลังซ่อนอะไรไว้ หรือกำลังทำให้เราลืมตั้งคำถามถึงอะไรไปบ้าง
นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์นี้เลยค่ะ พลังของเรื่องเล่าไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่มันเล่า แต่อยู่ในสิ่งที่มันไม่ได้เล่าด้วย
ครับ
พาดหัวข่าวนี้บอกว่าเราจัดหนัก แต่ไม่ได้บอกว่าอะไรคือชนวนเหตุที่นำไปสู่การจัดหนักครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น พาดหัวข่าวบอกว่า ฐานเขมรยับ แต่ไม่ได้บอกว่าการหย่อนไข่บอมนั้น ส่งผลกระทบต่อพลเรือนในพื้นที่โดยรอบบ้างหรือเปล่า และมันก็ไม่ได้บอกเลยว่าฝ่ายเรามีความสูญเสียหรือไม่
เหมือนกับการเลือกส่องสปอตไลท์ไปที่จุดที่เราดูดีที่สุด แล้วปล่อยให้ส่วนที่เหลือทั้งหมดอยู่ในความมืดไปอย่างนั้นเลย
ตรงประเด็นที่สุดค่ะ มันคือการคัดเลือกภาพมานำเสนออย่างดีแล้ว ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติของการสื่อสารในภาวะสงครามหรือความขัดแย้งนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราในฐานะผู้รับสารจำเป็นต้องตระหนักรู้และเท่าทันอยู่เสมอ ว่าภาพที่เราเห็นคือภาพเพียงด้านเดียวที่ถูกเลือกมาเพื่อเป้าหมายบางอย่างเสมอ
ครับ พอเรามาเจาะลึกกันวันนี้ทำให้เห็นเลยนะครับว่าพาดหัวข่าวสั้นๆ แค่ประโยคเดียว มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การสรุปข่าวจริง ๆ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการตีกรอบความคิด ชี้นำอารมณ์ แล้วก็สร้างเรื่องเล่าที่เฉพาะเจาะจงให้กับผู้ชม การเลือกใช้คำตั้งแต่ภาษาพูดอย่างจัดหนัก ไปจนถึงการให้รายละเอียดเชิงสัญลักษณ์อย่าง เอฟ สิบหก และบ้านสามหลัง ทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเรื่องเล่าแห่งชัยชนะที่สมบูรณ์แบบและย่อยง่ายขึ้นมา
ซึ่งก็หมายความว่าสำหรับผู้ฟังที่ต้องการจะรู้ลึกรู้จริง การฝึกตั้งคำถามกับวิธีการเล่าเรื่องของสื่อ ก็อาจจะมีความสำคัญไม่แพ้การรับรู้ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์เลยด้วยซ้ำ
จริงครับ
เพราะวิธีที่เรื่องราวถูกเล่าออกมานั้น สามารถกำหนดมุมมองและความเข้าใจทั้งหมดที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ได้อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่ทำให้ต้องกลับมาคิดทบทวน เวลาเราเสพข่าวในครั้งต่อไปเลยครับ
ค่ะ ดิฉันเลยอยากจะขอ